ไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อยเรื่องอะไร
ที่ต้องให้รถมาจูงจมูกนาย นายมีความสามารถมากกว่านั้นน่ะ เราไม่เห็นเข้าใจเลย มีคนสนใจดูแข่งดนตรีกันเยอะเลยอะ ถ้างั้นหวานรบกวนฝากบอกสถานที่ด้วยนะว่าให้เพิ่มเก้าอี้ด้วย
ได้ค่ะพี่ลิลลี่
ก็โรงเรียนเราอ่ะมีเด็กม สี่ เป็นถึงแชมป์ระดับประเทศใครๆก็อยากดูแหละ
หรอ ใครอะเราไม่เห็นรู้จักเลย
ก็เธอสนใจแต่รถไง เราไปดูเวทีอื่นกันเถอะ
ไปกันก่อนเลยนะ เราลืมของไว้อะ รีบไปไหนอะ
ไปเอาของอะ
นี่ คิดจะทำอะไร
ทำอะไร
ถ้าคิดที่จะก่อเรื่อง เราไม่ปล่อยไว้แน่
เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ ไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อยเรื่องอะไร
ที่ต้องให้รถมาจูงจมูกนาย นายมีความสามารถมากกว่านั้นน่ะ เราไม่เห็นเข้าใจเลย ทำไมทั้งนายแล้วก็บู ต้องทำตามรถตลอดด้วย
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลาสองทุ่ม ดูได้ที่ Viu เท่านั้น